กระโดดข้างนอกไงกระโดดอยู่กับที่ ดึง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 ไหนนิวกระโดดสิ ดึงอ้าวนิวก็กระโดดเป็นนั่นโมชิเก่งแล้วโมชิกระโดดไปละ ไออินเตอร์กระโดดนะกระโดดให้ผู้สาวดูก่อน อ้าวห้าเอาจับมือปานก็ได้อ่ะปานไปจับมือหน่อยอ่ะกระโดดกระโดดอ่าช่วยกันช่วยกันกระโดดอ่ะ กระโดดกระโดดดึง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 อ่ะเห็นไหมกระโดดได้ทุกคนแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่อยากกระโดดล่ะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจเหรอคะเอากระโดดโมชิกระโดดกระโดดสูงสูง จำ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 อ่ะอ่ะปานจับมือนิวหน่อย อินเตอร์ก็ได้อินเตอร์มาช่วยนิวหน่อยเร็ว เอาใครก็ได้มาช่วยนิวหน่อยเร็ว มามารจนามามาช่วยนิวหน่อยจับมือนิวหน่อยเอออ่ะกระโดดอ่ะกระโดด โอ้ย อ้าวใครปานอ่ะไปจับศิลาไปเออกระโดดกระโดดอ่ามันต้องมีแรงบันดาลใจหน่อยนึง อ่าระดาช่วยโมชิหน่อยโมชิจะได้กระโดดเก่งๆอ่าเก่งมาก กระโดดดึงดึงเลย จำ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 เอาอินเตอร์อยากกระโดดกับครูสาวเหรอ เหรอ อยากกระโดดกับครูสาวเหรอ ทำไมไม่จับมือเพื่อนอ่ะกระโดดจับมือครูสาวก็ได้อ่ะจับมือกระโดดเลยกระโดดกระโดดกระโดดดึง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 อ่ะจับมือเอา ไม่เอาอินเตอร์ทำไมอย่างนั้นล่ะลูกเลยจำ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 อ่ะจำจำจำอ่ะจำจำจำอ่ะกระโดดกระโดดกระโดดปานจับมือเร็ว อ่ะถอยถอยถอยหลังหลังถอยหลังถอยหลังถอยหลังอ่ะเดินหน้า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 ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าสิปานอ่ะถอยหลังถอยหลัง
เดินทุกคน
ฟังสิลูก
ถอยทุกคนมันจะได้กลมถ้าถอยตามได้ไงปาน
ถอย อ่ะเดินเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
อ่ะถอ
ถอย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 
ย เดินหน้า
เดินหน้า
ถอยหลั
ถอยหลั
ง
ง
เดินหน้า
เออ เอากระโดดได้ไหมทีนี้เปลี่ยนเป็นกระโดดแบงหน้ากระโดดแบงหน้าข้างหน้าข้างหน้า
ตามตาม
ถอยหลัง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 กระโดดถอยหลังกระโดดถอยหลัง
ถ้ากระโดดกระโดดข้างหน้าออกซ้ายหนึ่งสองข้างหน้าเอากระโดดถอยหลัง
หนึ่งสองสาม
ถอยได้อีกไหม
สี่อ่า
ห้า หก
เออ
เจ็ดได้
เออเออ
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าเออต้องระวังเพื่อนด้วย
ถอยหลังแน่เลยโอ้ นี่ ถ้ามันใหญ่มากมันจะแตกเหมือนลูกโป่งลูกเอามาอ่ะถอยมานี่กลางห้อง
เออ ถอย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 มาถอยมาทางนี้มาทางนี้ลูกถอยมา
เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามากลางห้องตรงนั้นมันจะชนเข้ามาระดาเพื่อนจะเหยียบถ้าไม่
ระดามาเร็วระดามาจับมือเพื่อนเร็ว
ถ้าอยากกระโดดต้องจับมือเพื่อนอ่ากว้างแยกเอาออกกว้างกระโดดออกกว้าง
อ่าถอยออกถอยออกลูกถอยถอยถอย
นะเพราะถ้าล้มเจ็บไหม
เอ้าพายพายพายแล้วก็แจวแจวแจวแสนสนุกแสนสบายมานั่งเรือพายเรือแจวเย้